โดยไม่จำกัดวิธีการที่ใช้ ใช้วิธีการทุกรูปแบบ เพื่อให้ได้ชัยชนะในการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะ ผิดกฎหมายอย่างไร ไม่แยแส เอาให้ชนะไว้ก่อน แม้กระทั่งว่า เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง จับได้ไล่ทัน ให้ใบเหลืองใบแดง ในภายหลัง ก็จะใช้วิธีการวิ่งเต้นติดสินบน เพื่อให้หลุดพ้น จากข้อหา ที่มีการกระทำ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ที่ไม่บริสุทธิ์ ในการเลือกตั้ง แม้ว่าถูกลงโทษแล้ว ก็ไม่ได้รู้สึก รู้สา ตัวเองลงไม่ได้ ก็เปลี่ยนเอาตัวแทน เอานอมินี เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูก เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง แม้กระทั่งเป็นคนขับรถ ส่งลงมาสมัครรับเลือกตั้งแทน อาศัยเครือข่ายอย่างเดิมอิทธิพลอย่างเดิม กำลังเงินอย่างเดิม ก็เอาชนะการเลือกตั้งจนได้ คนที่ได้รับการเลือกตั้งส่วนใหญ่ จึงไม่ใช่ตัวแทนที่แท้จริงของประชาชน ไม่ใช่คนดี คนมีความสามารถ คนมีอุดมการณ์ ที่พี่น้องประชาชน ลงคะแนนเสียงให้ด้วยความศรัทธา ด้วยความไว้วางใจ หากแต่ว่า คนที่ได้รับการเลือกตั้งส่วนใหญ่ เป็นสมุนบริวารของนายทุน เป็นนักเลือกตั้งอาชีพที่ไม่มีอุดมการณ์ทางการเมือง ใช้การเมืองเป็นบันได ไต่เต้า ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ฐานะทางสังคมของตัวเองเท่านั้น เมื่อคนเหล่านี้ได้เข้ามาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ก็กลายเป็นพวกที่ไร้มันสมอง ถึงขนาด มีนักวิชาการนักวิจารณ์ค่อนแคะว่า เป็นพวกสมองหมาปัญญาควาย เพราะคิดอ่านไม่เป็น ไม่คิดที่จะใช้วิจารณญาณของตัวเอง ไม่ใช้หลักเหตุผล ไม่ใช้หลักคุณธรรมศีลธรรม ฟังแต่คำสั่ง คำบงการ ของเจ้าของเงินเจ้าของทุนเจ้าของพรรคการเมือง แล้วก็หลับหูหลับตา ยกมือให้ตามคำสั่ง โดยไม่เคยคำนึงว่าที่ยกมือไปนั้น ถูกหรือผิด ชอบหรือไม่ชอบ มีผลดีผลเสียต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างไร ผู้แทนเหล่านี้ ไม่เคยคิดคำนึงทั้งสิ้น เขาสั่งให้เลือกใครเป็นนายก มันก็ยกมือให้คนนั้น เขาสั่งให้ลงคะแนนเสียง อย่างไร ในกฎหมายแต่ละฉบับ มันก็ทำตามทุกคำสั่ง เขาสั่งให้ปิดปาก ฝ่ายตรงกันข้าม ตัดบท ตัดโอกาส ไม่ให้แสดงความคิดความเห็น มันก็ลุกขึ้นเสนอปิดการอภิปราย ไม่ให้ฝ่ายตรงกันข้าม ได้อภิปรายแสดงความคิดความเห็น การกระทำอย่างนี้ ไม่เพียงแต่ตัดโอกาส ที่คนที่ไม่เห็นด้วยกับพวกมัน จะได้แสดงเหตุแสดงผล เพราะมันไม่สนใจเหตุผลอยู่แล้ว แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือว่า มันเป็นการปิดหูปิดตาประชาชน ไม่ให้ได้ยิน ไม่ได้ให้เห็น ข้อเท็จจริงความถูกความผิด ในเรื่องที่ได้มีการพิจารณากันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนราษฎรเหล่านี้ ไม่เห็นคุณค่า คะแนนเสียง ที่ประชาชนมอบให้ เพราะมันถือว่าคะแนนเสียงเหล่านั้น มันจ่ายค่าตอบแทนมาแล้ว ชำระซื้อขาดกันไปแล้ว ไม่มีความผูกพันอีกต่อไป ไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องเคารพความคิดเห็นของประชาชนอีกต่อไป จบกัน ในวันลงคะแนน เลือกตั้งครั้งหน้า ค่อยซื้อกันใหม่ ค่อยตั้งราคากันใหม่ ค่อยจ่ายค่าตอบแทนกันใหม่ ผู้แทนราษฎรเหล่านี้ ไม่เห็นคุณค่า ของเงินภาษีอากรของประชาชน ที่จ่าย เงินเดือนให้มันทุกเดือนทุกเดือน เพราะว่าเงินเดือนที่มันได้รับจากภาษีอากรของประชาชนนั้น น้อยกว่าเงินค่าจ้าง ที่เจ้าของพรรค เจ้าของทุน จ่ายให้มันทุกเดือนทุกเดือน ยกตัวอย่างเช่น เป็นผู้แทนราษฎร ได้รับเงินเดือนจากทางการ หนึ่งแสนบาท แต่ว่านายทุนเจ้าของพรรคจ่ายให้มันอีกเดือนละสองแสนบาท แถมไปยกมือแต่ละครั้ง ก็ได้ครั้งละหมื่นสองหมื่นบาท คนเหล่านี้ จึงไม่รู้บุญคุณของแผ่นดิน ไม่รู้บุญคุณของประชาชน ไม่เห็นคุณค่าคะแนนเสียง และน้ำใจที่ประชาชนหยิบยื่นให้ เปรียบเสมือนคนที่ไม่มีศาสนา ไม่มีหลักยึดในจิตใจ พร้อมที่จะทำความชั่วได้ทุกขณะเวลา คนเหล่านี้ จึงกล้าที่จะทำความชั่วทุกรูปแบบ สมคบกัน โกงกิน เบียดบังเงินภาษีอากรของประชาชนที่เป็นงบประมาณแผ่นดิน ทุกโอกาส ที่มันสามารถหยิบฉวยได้ ผู้แทนราษฎรอย่างนี้แหละครับคือตัวร้าย ตั้งงบประมาณ ไปก่อสร้างถนน โรงเรียนโรงพยาบาลสะพาน หรือโครงการใดๆก็ตาม ในเขตพื้นที่จังหวัดของตัวเอง และมันก็ไปสมคบ กับหัวหน้าส่วนราชการ กับผู้ว่าราชการจังหวัด เรียกเปอร์เซ็นต์จากผู้รับเหมา แล้วก็แบ่งกัน มีสูตรสำเร็จ ว่าส่วนราชการได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เท่าไหร่ ผู้แทนราษฎร ได้ มันน่าทุเรศอย่างยิ่ง ที่มันอ้างว่า งบประมาณก้อนนั้นๆมันเป็นเจ้าของงบประมาณเพราะมันเป็นคนของบประมาณไปในจังหวัดจึงเป็นสิทธิ์ที่มันจะต้องหักเปอร์เซ็นต์เอาตามใจชอบของมัน ผู้แทนราษฎรประเภทนี้ พอถึงวันปีใหม่ พอถึงวันตรุษจีน พอถึงวันสงกรานต์ พอถึงหน้าทอดกฐินทอดผ้าป่า แม้กระทั่งวันเกิดพ่อแม่เมียมัน มันก็ไปเรียกร้องเงินพิเศษ จากหัวหน้าพรรคจากเจ้าของพรรค เอามาเป็นก้อนก้อนอีกเป็นครั้งเป็นคราวตามฤดูกาล ผมชี้ให้พี่น้องเห็นตัวอย่างเหล่านี้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายได้เห็นได้ทราบว่า เพราะมีผู้แทนราษฎรชั่วๆอย่างนี้ เต็มสภา มันจึงต้องยอมยกมือสยบ ให้คนชั่วเป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีเพราะว่าจะได้ร่วมสมคบกันโกงกินชาติโกงกินแผ่นดินต่อไป นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และบรรดารัฐมนตรีชั่วๆทั้งหลาย มันจึงมีชีวิตอยู่ เดินลอยคอเชิดหน้าชูตาอยู่ในสังคมได้ เพราะมันมีสมุนบริวารเป็นนักการเมืองชั่วๆอย่างนี้ หนุนหลังยกมือสนับสนุนและไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนทั้งสิ้น มันจึงกล้า โกงชาติโกงแผ่นดิน กันขนานใหญ่ โกงได้เท่าไหร่ เอาไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งคืนให้เจ้าของพรรคเจ้าของทุน เป็นค่าใช้จ่ายส่วนกลางเพื่อเป็นกำไรส่วนกลาง เอาไว้เลี้ยงดูสสคนชั่วต่อไป นี่คือความเป็นอยู่